ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแบบบ้านหลังเล็กๆมาฝากนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังจะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะครับ นี่ครับแปลนอยู่ประมาณนี้นะครับผม กว้างเจ็ดเมตร ลึกหกเมตร สี่สิบสอง ตารางเมตรนะครับผม ไม่รวมระเบียงหน้านะครับ มี หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง แล้วก็มีครัวเล็กๆนะครับผม หนึ่งห้องน้ำนะครับผม มีครัว ใกล้กับห้องน้ำแล้วก็มีประตูออกหลังบ้านด้วยนะครับ นี่ครับห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ เนี่ยถ้ามองจากด้านบนนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทัดรัดดีนะครับผม ราคาก่อสร้างเริ่มต้นประมาณ สองแสน นิดๆนะครับไม่เกินนี้นะครับแล้วแต่วัสดุนะครับ ด้านหน้าก็จะต่อระเบียงเพิ่มอีกเป็นสองเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับ สิบหก สิบเจ็ด ตารางเมตรอยู่นะครับผม เนี่ยครับงบก่อสร้างเบื้องต้นก็อยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ ผนังชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ให้ดูเฉยๆนะครับกระจกก็ไม่ได้ใส่ประตูไม่ได้ใส่นะครับ เพื่อจะได้เห็นข้างในนะครับ หลังบ้านเผื่อต่อเติมภายหลังได้เลยครับด้านข้างทรงนี้ต่อได้อยู่แล้วนะครับ สูงสามเมตรพื้นถึงฝ้านะครับ ครับฝากไว้เป็นไอเดียบ้านหลังเล็กด้วยนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจนะครับไป ดัดแปลงต่อเพิ่มได้นะครับผม นะครับเสาระเบียงก็ให้เหลือสองต้นพอนะครับ สวยดีครับเล็กๆ ครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ